อันนี้นะคะเราจะพากันไปดูวอลเลย์บอลนะคะวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลขี้โคลน
วอลเลย์บอลชายหาด
ไม่ได้บอลชายหาดวอลเลย์บอลขี้โคลนกลางนานะคะ
ชายทุ่ง
ชายทุ่งชายทุ่งนะคะ
บอลชายทุ่ง
เอ
ขี่รถไอ้
อ
กำลัง
เราขี่รถ
เตรียมอันนี้ไป
รถอะไรนะรถอะไรนะ
ซาเล้ง
รถซาเล้งนะคะรถซาเล้ง เออ
ยัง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 เบส
นี่นะคะ
คนขับกิตติมศักดิ์
อันนี้เขา
ไปละค่ะ
จอด
ไปละค่ะเข้าสู่
มันมีเบอร์ติด
สนามแข่งขัน
เบอร์รถไปรถเฮารถเพื่อน รถเฮามีเบอร์แหละ
น้องอ่ะ เดี่ยวเนี่ยมันติดได้
นี่ก็ ใจพาหนะนะเจ้ารถซาเล้งเจ้าขนซึ่งเปิ้นก็มีเป็น อ่าจิตอาสานะเจ้าเนาะเป็นการเป็นการติดเบอร์ไว้ใครจะขี่กันได้ในการขนคนนะเจ้าเข้าไปดูการแข่งขันวอลเลย์บอล ชายทุ่งนะเจ้าคีโคคีเปอร์คีโค
ตัวเพื่อนมาก
ซึ่งเกิดแข่งขันครั้งแรกนะเจ้า เอาค่ะวันนี้ค่ะ นะเจ้า
อันนี้คนสวย
อันนี้
คนเท่า
ค่ะ
คนบอกทายด้านหลังด้วยนะ
ได้ด้านหลังด้วยนะคะเอ้ยคนสวยมาข้างหลังค่ะอาจจะเป็นขบวนนะเจ้าซึ่งก็จะเป็นขบวนในการ
เชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์
นำคนนะเจ้าเนาะเข้าไป สู่การแข่งขันนะเจ้าซึ่งเราจัดครั้งแรกนะเจ้าที่
โอ้
อ่าที
ชิงอย่างมาอยู่ตอน่นี้อีก
อำเภอปัวนะเจ้าบ้าน
บ่อย
ล่องแงนะเจ้าเนาะ
ไอ้ตอนนี้
เป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะเจ้า อ่า ของจังหวัดน่านนะเจ้าเนาะ เราเข้าไปสู่สนามการแข่งขันไปด้วยกันในชายทุ่งได้นะเจ้า
วอลเลย์บอลชายทุ่ง
วอลเลย์บอลชายทุ่งนะเจ้า
ปัวเปื้อนอย่างก็นั่นนะคะ
อ่า
ตัวเพื่อนมาก
ปัวเปื้อนมาก
ครัวเปื้อนรู้จักไหมครัวเปื้อน
ปัวเปื้อนมากปัว
ตัวเปื้อนมาก
ปัว
ครัวเปื้อน
หัวคีเปอร์นะเจ้าเนาะ
ปัว ปัวเปื้อนมาก
เอ่อเปื้อนมากเดี๋ยวพอนะว่าจะเป็นจะฮื้อจะไหน
ปัวเปื้อน เอาปอป่าหมดเองเนาะ ปัวเปื้อนเปิดเออเนาะ
นำเสนอเป็นครั้งแรกของจังหวัดน่านนะเจ้า
ปัวเปื้อนเปิด เปื้อน ก็แหมก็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 ป่าหมด
ไปที่ไปซื้อของไว้
อ่าครับครับ
รถกระแซงกัน
เอาเรื่องเหมือนกันนู้นเนาะ
พอตั้งวิ่งนี่ก็ยัง
ทิวทัศน์สวยขนาดนั้นเลย
จัดวิ่งแถวนี้ให้หน่อยแล้วบ้านเราแงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลางตุ่ม
คุณบอก
เป็นขบวนมาตั้งหลังพุ่นเลยนะเจ้าจะต้องจะได้รถซาเล้งขนนะเจ้าน้องขน
คนผู้สม
ขนผู้ชมเข้าไปเชียร์
สันผู้ส่วนผู้เกี่ยวข้อง
เชียร์ลีดเดอร์นะคะอันนี้อันนี้คนสวยนะคะเชียร์ลีดเดอร์นะเจ้า นี่สวยขนาดนั้น
ต้องลงต้องลง
ต้งลงนี่ต้งลง
อย่าตอนนี้ก็เป็นที่พักของ
ครับ
นักแต่ละที่พักแถวนี้ปกัน บ้านยาบ้านบ้านหลังเดียวของ ได้
บ่เคยมาสักเตือ
นี่นาลุงเห็น
ฮะ
หมูกินหมดให้นี่กำลังปลูกกันว้านี่
ของ เออของลุง
คนสุดคน
หอยเออแต่ละ เดี๋ยวเขาจะขอยาแก้หอย
หอยเก็บของมัน
<laughs> เขาจะขอยาใส่หอยไม่ได้เลย
โอ้นี่สุดนี่เห็นแล้วฮะนี่
ไอ้ยา ไอ้นี่
เย้เริ่มเข้าสู่แล้วนะเจ้า เข้าสู่ในงาน
นี่ก็ได้กล้านะทานกลาง อันนี้ของใครอันนี้เป็น มันนี่มันเป็นไอ้ยังนะ
คนทำคอนเทนต์
มาแล้ว มาแล้วมาถึงนะหวานเจี๊ยบพร้อมกับพวงมาลัยของเธอ
หวานเจี๊ยบ
เอาไปไหว้เจ้าที่แต่ว่าเจ้าที่จะตกใจเธอ
เย
ปัวเปื้อน
มากกว่า
กาแฟได้ไหมคะ
มากนะคะ
จะไม่ได้เลย
ค่ะสมาชิกเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ
นับตั้งแต่ท่านย่างกลายเข้ามาในงานนะครับเราเก็บคะแนนตอนนั้นเลยนะฮะ
ก็ได้มีโอกาสมา แอวเมืองปัวนะเจ้าจังหวัดน่านซึ่ง
ตอนนี้ก็ยังเก็บคะแนนไปเรื่อยนะครับท่านไหนสามารถทีมไหนจะ entertain ได้
เราก็ได้ทำ คลิปนะคะเกี่ยวกับการแข่งขัน
ก็เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเรามีท่านคณะกรรมการคอยมองอยู่
กีฬาวอลเลย์บอล นะคะ โขนซึ่งมีชื่อว่าปัวเปื้อนมากนะคะก็จะมี
เรามีทีมงานแมวมองแล้วก็หมาเมินนะฮะ
ผู้สนับสนุนพร้อมห้องกันกับ
ที่มาเก็บคะแนนตอนนี้นะ
อะไรหลายๆนะเจ้าหลายๆทีมที่มาจากทั่ว
คุณพี่ครับกลัวมากเลยกลัวมากกลัวว่าฝนจะตกขออาสาสมัครตกปักตะไคร้สักคนนะพี่ใช่ไหม
ทั่วจังหวัดนะเจ้า ซึ่งวันนี้ก็ พอนะคะว่าจะเป็นจะฮือจะได้ติดตามชมในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะเจ้ากลางทุ่งนาได้นะเจ้า
พี่ขอเป็นอาสาสมัครก่อนนะผมสนใจน้ำลายดอกนะครับจะยังบริสุทธิ์อยู่นะ หมายถึงตรงไหน เธอ เดินไม่ได้กรุณานับตากล้องแป๊บหนึ่งนะ
การมาเจอท่านนายกอบจจังหวัดน่านนะคะซึ่ง
นะตอนนี้ อ่าเริ่มเริ่ม
อ่าซึ่งก็ได้มานะคะก็กับคณะ
อ่าเชิญเฮียเค้กมา
ถ้าใกล้ถึง
นะคะ
ครับ
พิธีการยังไงแล้วบอกหน่อยนะคะ
ครับ
ของท่านผู้ว่าด้วย
ส่งสัญญาณนิดนึงนะคะ
ซึ่งตอนนี้ ก็
อ่าเดี๋ยวให้เฮียเค้กลำดับกิจกรรมให้เราฟัง ในลำดับพิธีการบนเวทีอีกทีนะครับ
อันนี้เสื้อใครเสื้อ
ตอนนี้
เสื้อ
พี่เค้กพี่ทำทุกอย่างแล้วอีกนิดเดียวคือลงไปเล่นวอลเลย์บอลได้แล้วนะ
รุ่นไหนเนี่ยยี่สิบเก้าครับเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าครับรุ่นยี่สิบเก้าครับ
เทสสนามตั้งแต่วันแรกนะครับเฮียเค้กเราก็ลงไปงมหอยครับข้างล่างนะฮะ
นึกว่าเก็บปูนะฮะตอนนี้ช่วงนี้ฤดูนี้น่าจะเก็บปูนะ
เย้มาเจอท่านผู้ว่า
เราหวังว่างานนี้นะครับจะเป็นงานที่เปิดตัวอำเภอปัวและก็จังหวัดน่านนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับภาพประวัติศาสตร์จะออกไปนะครับในลักษณะของเป็น
ใช่ใช่
วันนี้หลายงานมาก
กิจกรรมที่สร้างสรรค์โดยคนพื้นถิ่นโดยคนอำเภอปัวของเราครับพี่
วิ่งอยู่เนี่ยปัวเชียงกลาง
ใช่ครับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนด้วยนะฮะก่อนลงก่อนอ่าที่จะเปิดฤดูฝนแบบเต็มตัวเราก็ ความจริงคือเตรียมตีให้มันมันมันนี่ดี
โอเค
โอเคครับแล้วก็จากนั้นก็มีการปรุงนะฮะ โอเค
อ่ะงดเสียงสามนาทีครับ
ขออนุญาตงดใช้เสียงสามนาทีนะครับ
อันนี้เป็นภาคเอกชนนะชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอปัว
ค่ะ
เขาร่วมกันจัดงานโดยก็มีภาครัฐเนี่ยมาเป็นส่วนในการช่วยสนับสนุน อันนี้สถานที่นี่ก็เป็นสถานที่เอกชน
เป็นของ
เนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าแต่ว่าภาครัฐก็เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของ การป้องกันการเตรียมการที่ป้องกันระมัดระวังในเรื่องของ กรณีที่มันมีเรื่องของการบาดเจ็บการเจ็บป่วยหรือแม้กระทั่งเตรียมเรื่องของเพราะว่ามันเป็นพื้นที่นาเนาะ
ใช่
เราก็กลัวเดี๋ยวจะมีเรื่องโรคฉี่หนูเรื่องของแบคทีเรียเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะนาย
เราก็เตรียมเต็มที่อ่ะเนี่ยก็จะเห็นมีรอยปูนขาวมีอะไรก็จะมีแล้วก็จะมีเรื่องยา ให้สำหรับคนที่ กลัวหรือว่าไม่มั่นใจเนี่ยได้กินป้องกันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก็ มีมีมาให้คำแนะนำมีมีของโรงพยาบาลปัว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแล้วก็สาธารณสุขเรามาช่วยกันนะครับแล้วก็อำเภออำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาบูรณาการมาช่วยกันดูแล แต่จริงๆคนจัดก็คือภาคเอกชน
อ๋อค่ะ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของน่านในช่วงฤดูฝนใช่ใช่
เป็น ถือว่านายชอบอยู่แล้วเพราะของนี่นายชอบอยู่แล้ววิ่ง
อ่าอ่า ไม่เราก็มาส่งเสริมเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนเนาะช่วงนี้อ่า
ค่ะ กลัวเขาทำได้อยู่แล้วค่ะนาย <laughs> ก็กราบขอบพระคุณท่านนายมากเลยนะคะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เช็คเช็ค อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับพิธีกรหลักของเรานะ
และตอนนี้นะคะขอเริ่มการเป็นพิธีการนิดนึงนะคะทุกคนค่ะอารมณ์ก็ยังมาอยู่นะคะ ต้อนรับ เปื้อนมากค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับเข้าสู่ปัวเปื้อนมากหน่อยนะคะ ไม่นั่งเลยอ่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่งานปัวเปื้อนมากอย่างเป็นทางการนะครับเป็นครั้งแรกของโลก
อ่า
ในกิจกรรมวอลเลย์บอลลุยโคลนของเรานะครับ
ใช่ค่ะที่อำเภอปัวจังหวัดน่านซึ่งการครั้งนี้นะคะเป็นงานแรกที่เราจัดขึ้นนะคะ
ครับผม
ที่ชัยยินบอกว่าเป็นครั้งแรก
ก่อน
ใช่ไหม
<laughs> นะครับเนื่องจากจังหวัดน่านนะครับเราถ้าพูดถึงในระดับจังหวัดนะครับเราเคยมี
ค่ะ ค่ะ
ภาพลักษณ์ที่ดีในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ดีในฟีดของโซเชียลมีเดียทุกยุคทุกสมัยมานะช่วงหลังๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันอ่อนลงไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้กระแสของเราเริ่มอ่อนเพราะฉะนั้นพวกเรานะคะชาวอำเภอปัวและก็วัยรุ่นรวมถึงทางด้านของผู้สนับสนุนของเราผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะคะจึง
นะ พวกเราหิวแสงนะเนี่ย สังเคราะห์แสงนี่เนี่ย
อ่าเจ้าอันนี้ก็มีแฟนซี
คือ
แฟนซีสวยๆนะคะอันนี้นะเจ้าเนาะ
ดิฉันไปฉีดผิวหน้าจะไม่ได้แล้วนะคะณตอนนี้
ซึ่ง
หมดบทหลักแสนครับ
เจ้าแมม
แสน
กับกับ
นะเจ้าอันนี้
กับงานนี้งานฟรี
ซึ่งก็แต่งมาในงานนี้โดยเฉพาะนะคะในการที่จะ
ป้อหลงใหญ่นะคะ
โอ้หลายเรื่องหลาย
โอเคครับ
อาจารย์อรพันธ์บอกว่าป้อหลงใหญ่อ่าโอเคขอเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภอค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ว่าอ่านก็หลายคนเลยนะคะ สำหรับในส่วนของ การแข่งขันวอลเลย์นะเจ้าวอลเลย์บอล
ให้เวลาครึ่งนาที
จังหวัดน่านเขตสามนะฮะท่านณัฐพลสุพิยสิน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านท่านนายกเทศมนตรี ตำบลปัว รวมถึงท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมนะครับผู้จัดการ ปัวเพจ สื่อมวลชนทุกแขนง แขกที่มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะฮะแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมปัวเปื้อน
ผู้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลโคลนปัวเปื้อนมากในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะท่านวิบูลย์ดาวประดิษฐ์นะคะได้กล่าวเปิดในงานปัวเปื้อนมากเลยค่ะและขอเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะหัวหน้า
ทดสอบหนึ่งสองสาม
จบด้วยการให้น้องโยนบอลให้กับท่าน นายอำเภอปัวและนายอำเภอปัวส่งบอลให้กับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าตบไปที่นักวอลเลย์บอลและโยนบอลต่อกันที่ยาวที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราช่วยกันนับนะคะ ว่างานนี้
แต่งแต้ม ความเปื้อน ให้กับพี่น้องประชาชนในโครงการปัวเปื้อนมากต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะท่านนายอำเภอปัวค่ะท่านชนินทร์พันเหวนะคะที่กล่าวต้อนรับทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านที่เป็นประธานและรวมถึงทางด้านของผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงผู้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลโคลนปัวเปื้อนมากในวันนี้และผู้ถือ
อ่ะเด็กๆครับโอเค อ่ะยืนเข่าครับเด็กๆยืนเข่าครับยืนเข่า ปัวเปื้อนมาก ปัวเปื้อนมาก โอเคครับครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะท่านสมพงษ์นะคะได้มอบนะคะอุปกรณ์กีฬานะคะให้กับทางด้านของ
ครับผมในขณะเดียวกันครับขอให้นักกีฬานะครับใน
มอบค่ะ
พี่บอมเป่ายาวๆนะ
เอาละค่ะ เรา
โต้ง
เรา
โต้งบอกพี่บอมเป่ายาวๆ
ปัวเปื้อนมากค่ะพร้อมสาม
สอง ลงเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้วอร์มก่อนวอร์มก่อน
ไม่ได้วอร์มค่ะวอร์ม
โอเคครับอ่า เอาไปให้ถึงนักกีฬานะครับท่านครับ อ่าเซ็ตเลย อ่า เอาโยนเลย ไปเลย เลย
สามสามจ้ะ หวานเจี๊ยบสามสาม ดาวลินเสิร์ฟ ได้อยู่หวานเจี๊ยบ ตั้งไป ข้ามเน็ตไปเอา
เธอที่ไม่แค่เกินถุงข้าวนั่น
หวานเจี๊ยบเสิร์ฟ
บอกเลย
ทีมเนี่ยมาก็ดวงหมด ตอนนี้ความสูงมาช่วยอย่างครับผม ดูเส้นสนามให้ด้วยนะครับบริเวณด้าน น้องเบอร์เก้าด้านนู้นนะฮะ
เก็บภาพก่อนครับเก็บภาพก่อน นอกกรรมการฟังฟังหัวมุมก็พูดแต่ดูเส้นสนาม
เส้นสนามให้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเสิร์ฟลูกนี้ ค่อนข้างที่จะหนักไปนิดนึงนะครับ ก้อยเป็นก้อยไปครับพี่น้อง จากนี้เดี๋ยวเรามาพอเสิร์ฟลูกต่อไป หนึ่งหนึ่ง แต่ยกง่ายไข่แข้งไข่ขายากน้อยนะฮะ สองหนึ่ง สองหนึ่งนี่ฝีมือโหดกับยานำอยู่นะครับลูกต่อไปตบ สองสองเปลี่ยนเสิร์ฟ
เย็น เย็นแต่แต่เนาะ มันเป็นเฮือนมันเย็นเนาะลมมันพัดแล้วก็เย็นในในนี่นะครับ ถ้าเกิดมันจะฮ้อน เย็นปะเนาะ จี้จี้เครื่องบ่ฮ้อนเด้อจี้เครื่องบ่ฮ้อนเด้อ เมื่อกี้เครื่องยังไม่ร้อน
เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวตัดต่อ
ในเรื่องของ น้ำหนักเนี่ยเขาเกี่ยวกับหัวนะ
ถ้าเราจะหูเลยนะ
มันต้องห่วงเรื่องน้ำหนักครับยัดใส่เต็มที่ครับ
ยัดมาใกล้เต็มได้หรือแล้วนะ
สุดยอดต้องยกมือหมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขสี่ครับหมายเลขเจ็ดเก่งมาก
โอ้
ตอนนี้มี
ยังสูงต่อครับผม ขอถึงกับเรียบร้อยขึ้นต่อขึ้นได้อยู่พอขึ้นได้อยู่ผิงว่าไหนผี ผิงรัฐาเก่งมาก เสิร์ฟกับผิงรัฐาเสิร์ฟ ปั๊บเรียบร้อยแล้วยังไม่เรียบร้อยเตือ
ไปไป
เต็งปีมาเซฟไว้ ปั๊บเรียบร้อยจากนั้นไหลหลงอยู่ครับเสิร์ฟขึ้นไปไหมต่อไหลอยู่ ไหล เรียบร้อย เอออ่ะ อ่านิด
เมื่อกี้กับไม้สมูแต่ตอนนี้สีเป็นที่ฟ้าไปหมดนะฮะ
หมาชมพูครับตอนลงสนามนี่ชมพู
แม่
ตอนปีขึ้นไปนี่น้ำตาล แต่เขามีน้ำล่างอยู่นะครับบริเวณตั้งหลังอาจารย์อรพันธ์มาแจ้งเรียบร้อยแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปล่างเพื่อล่างตัวเรียบร้อย
หลายข้างๆบอกอ่า เอ้ ยลง
ต่อครับผม ปั๊บ เสร็จแล้วขึ้น มาเฮงครับทีมนักข่าวมาเฮงครับทีมนักข่าวหวานฉ่ำมาเฮง ต่อครับ ครับมา ทีมนักขาเสิร์ฟได้ก่อนได้เทือ
หนูขยับให้แม่นั่งหน่อย
ยังได้อยู่เอาละทีมนักขาแก้ได้ทีมนักขาเซ็ต ย้อนเอาไปอยู่ที่ยังได้อยู่หมุนว่าได้หมุนยังได้อยู่ หมุนไป ตัดสินใจเอาหัวโม
แบะหัวมงเสานะไม่หัวลูกบอลนะ
เจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเป็นการจัดการแข่งขันนะเจ้าวอลเลย์บอลชายทุ่งนะเจ้าเนาะเกิดขึ้นครั้งแรกของจังหวัดน่านในอำเภอปัวของเฮาหวังเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าว่าคงจะได้รับ แรงใจนะเจ้าแรงกายแรงเชียร์นะเจ้าในปีต่อไป ซึ่งเฮาจัดในองค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมกันได้รับความสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกอบจ.นะเจ้าจังหวัดน่าน คลิปนี้หวังว่าคงจะนำความม่วนงันหันษา แนวใหม่นะเจ้าในการละเล่นวอลเลย์บอลนะเจ้าเนาะ อ่า ขอบคุณนะเจ้าสำหรับแฟนคลับแฟนรายการของเสียงจากบุหลันนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเจ้าเนาะฮือเป็นกำลังแรงอกแรงใจเสียงจากบุหลันตุ้ยนะเจ้าผิดพลาดประการจะฮือจะได้ขอสุมาอภัยกันตุ้ยนะเจ้ากดไลค์กดแชร์ให้กิมเนอร์เจ้าสำหรับคลิปนี้ไว้ตัวอีก่อนนะเจ้าไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า